ชาวโสมแดงผู้แปรพักตร์ชิงรถบัสหวังขับกลับเกาหลีเหนือเฮ้ย นะฮะขออ่านดิเกิดอะไรขึ้น ชาวโสมแดงผู้แปรพักตร์เข้าไปพักพำนักในอาศัยในเกาหลีใต้ถูกควบคุมตัวเมื่อวันอังคารหลังจากที่ชิงรถบัสขับพุ่งชนเข้ากับแผงกั้นบริเวณสะพานใกล้กับเขตปลอดทหารหรือ Demilitarized Zone DMZ บริเวณชายแดนเกาหลีใต้กับเกาหลีเหนือในความพยายามที่จะเดินทางกลับไปยังบ้านเกิด เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อเวลา 01:30 น.ตามเวลาท้องถิ่นในเมืองพาจูซึ่งอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ หลังจากที่ชายชาวเกาหลีเหนือเนี่ยผู้แปรพักตร์รายนี้ไม่สนใจคำเตือนจากทหารที่ประจำการบริเวณสะพานดังกล่าว ในโซนปลอดทหารเนี่ยและพยายามที่จะขับรถที่ขโมยมาได้เนี่ยเพื่อขับให้ข้ามฝั่งไปให้ได้ตามการเปิดเผยของเจ้าหน้าที่ตำรวจในเมืองพาจูซึ่งให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนสื่อสำนักข่าวยอนฮับในรายงานของตำรวจท้องถิ่นเปิดเผยว่าชายผู้แปรพักตร์อายุราว30ปีเนี่ยได้เข้ามาอยู่ในเกาหลีใต้เมื่อ10ปีที่แล้วเสร็จแล้วได้บอกกับตำรวจว่าเขาพยายามจะเดินทางกลับเข้าไปในเกาหลีเหนือหลังจากเผชิญกับความยากลำบากในชีวิตในเกาหลีใต้ อันนี้ก็มีส่วนใหญ่ก็จะดีใจถ้าหนีจากเกาหลีเหนือออกมาได้ทั้งนี้ถือว่าเป็นเรื่องไม่ปกติสำหรับชาวเกาหลีเหนือซึ่งหลบหนีออกจากประเทศที่พยายามหาทางกลับบ้านเกิดแม้ว่าจะมีชาวโสมแดงหลายต่อหลายคนที่ประสบกับความยากลำบากในการปรับตัวกับสภาพสังคมในประเทศเพื่อนบ้านก็จริงก็คือย้ายมาอยู่เกาหลีใต้แล้วมันปรับตัวยากแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ไม่กลับนะฮะเพราะว่ากลับไปก็ถูกลงโทษอ่ะมันไม่ใช่กลับไปแล้วกลับไปนอนอยู่บ้านแล้วก็นั่งกินข้าวได้ คือข้อมูลล่าสุดของกระทรวงรวมชาติของเกาหลีใต้เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาชี้ว่าชาวเกาหลีเหนือ 34,200 คนได้เข้ามาอยู่ในเกาหลีใต้ส่วนใหญ่มาจากเส้นทางอันตรายเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายจากประเทศจีนหลายคนเขายอมได้รับการค้ามนุษย์ให้ส่งตัวเข้ามานะฮะถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยเยอะมากเลยที่ต้องยอมให้ตนเองได้รับการส่งไปเป็นผู้ซึ่งขายบริการเพื่อที่จะแลกกับโอกาสในการเดินทางออกจากเกาหลีเหนือเข้ามาในจีนก่อนแล้วจากจีนก็เข้ามาที่เกาหลีใต้อีกทีหนึ่งนะฮะมันมีเรื่องราวของสุภาพสตรีหลายคนละที่ต้องออกมาแบบนี้แล้วก็เขียนหนังสือแล้วก็มีรายหนึ่งซึ่งมีชื่อเสียงโด่งดังย้ายไปอยู่ในสหรัฐอเมริกานะฮะก็อันนั้นเธอก็ไปดังในสหรัฐก็มีที่ดังในเกาหลีใต้ก็มีหลายคนเหมือนกันนะฮะคราวนี้อย่างไรก็ตามทางกระทรวงซึ่งดูแลกระทรวง Unification ของเกาหลีใต้เนี่ยดูแลการสนับสนุนเหล่าบรรดาผู้แปรพักตร์จากเกาหลีเหนือเนี่ยเปิดเผยว่าในปี 2022 มีผู้แปรพักตร์ราว 30 คนได้กลับไปยังเกาหลีเหนือตั้งแต่ปี 2012 เป็นต้นมาแต่ว่าเหล่าผู้แปรพักตร์และนักเคลื่อนไหวต่างมองว่าตัวเลขที่แท้จริงอาจสูงกว่านั้นก่อนหน้านี้เมื่อต้นปี 2022 ผู้แปรพักตร์รายหนึ่งอายุประมาณ 30 ปีได้พยายามเสี่ยงตายกลับเกาหลีเหนือผ่านพรมแดนของสองเกาหลีหลังจากประสบปัญหาในการปรับตัวในเกาหลีใต้และจุดประเด็นถกเถียงรอบใหม่ถึงแนวทางในการปฏิบัติกับชาวโสมแดงหรือเกาหลีเหนือที่หนีจากบ้านเกิดในเกาหลีใต้ข่าวนี้น่าสนใจคือก่อนอื่นผมจะแนะนำให้ท่านผู้ชมรู้จักอันนี้ก่อน ว่าผมใช้บริการบริษัทอะไรตอนที่ผมไปเกาหลีเหนือ แต่ว่าผมไม่แนะนำให้ไปนะถ้าคุณเป็นนักข่าวนะฮะเพราะว่าถ้าคุณเป็นนักข่าวแล้วคุณเข้าไปอย่างผมเนี่ยคุณจะต้องบอกเขาว่าคุณเป็นนักท่องเที่ยว แต่ในยุคนี้มันโกหกไม่ได้ เพราะว่าทุกอย่างมันออนไลน์หมดไงถ้าเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองที่เกาหลีเหนือเขาตรวจเนี่ยก็อันตราย ตอนนั้นผมค่อนข้างบ้ามากนะที่เข้าไปคือถ้าผมไม่ได้เป็นนักข่าวแล้วเป็นนักท่องเที่ยวก็อีกเรื่องหนึ่งแล้วก็เด็กๆไม่ต้องคิดนะฮะคืออันนี้มันอันตรายจริงเพราะว่าถ้าเกาหลีเหนือเขาจับได้เนี่ยคุณไม่ได้กลับมานะฮะบริษัทนี้ผมใช้บริการเขาดีทีเดียว Koryo Tours นะฮะคืออย่างนี้ทุกวันนี้ผมแทบจะเลิกเที่ยวแล้วเพราะว่าเวลาไปเที่ยวมันทำให้ผมขี้เกียจคือการไปเที่ยวสำหรับผมมันคือการเสวยสุขนะฮะผมได้ประสบการณ์ก็จริงแต่ว่าถ้าผมต้องจัดรายการ YouTube อะเวลาผมไปเที่ยวอะมันก็คือผมก็ไม่ได้ทำอะนะฮะมันขาดวินัย พอขาดวินัยเนี่ยมันทำ YouTube ไม่ได้เพราะว่า YouTube มันต้องทำทุกวัน ผมก็เลยหยุดไปเที่ยวแต่ว่าถ้าผมจะไปเที่ยวเนี่ยผมชอบการไปเที่ยวแบบ dark tourism อย่างเงี้ยเกาหลีเหนือเนี่ยเขาพาไปเที่ยวแต่คุณก็บินไปที่กรุงปักกิ่งนะฮะแล้วเขาก็จัดกรุ๊ปทัวร์เข้าไป แต่ไอ้บริษัทเนี้ยมันดีตรงไหนเลยไหมฮะคือมันพาคุณก็ไปที่แปลกๆนะฮะอย่างเช่น ถ้าคุณคลิกเข้าไปดูเนี่ยคนนี้เป็นหัวหน้าทัวร์วันนี้ผมเคยเจอ มันไม่ได้แพงอะไรมากนะฮะแต่เขาแค่ถนัดในการพาไปเที่ยวที่ที่ปกติคนไม่ค่อยให้เข้าไป เพราะฉะนั้นเกาหลีเหนือก็เป็นหนึ่งในนั้นนะฮะอย่างเช่นเขาจะไปรัสเซียเนี่ยอันนี้ของเก่าเขาเคยไปที่ดาเจสถานนะฮะเขาจะว่ามีที่ไปเทิร์กเมนิสถานด้วยเทิร์กเมนิสถานประเทศเผด็จการอีกประเทศหนึ่งเอาละนะฮะผมให้ดูประมาณนี้คนไหนสนใจไปเกาหลีเหนือ แต่ว่าถ้าเป็นนักข่าวอย่าเข้าไปนะฮะถ้าเป็นคนดังอะอย่าเข้าไป ถ้าเป็นนักข่าวเป็นคนดังอย่าเข้าไปนะฮะคุณจะโดนขังตลอดชีวิตยาวไม่ได้กลับมา